สวัสดีครับเกษตรตามฝันนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องนะครับปุ๋ยเกล็ดคืออะไรนะครับ ถ้าพี่น้อง search หาใน Google นะครับว่าปุ๋ยเกล็ดคืออะไรนะครับ ก็จะได้ คำตอบมาว่านะครับ ปุ๋ยเกล็ดคือปุ๋ยเคมีชนิดแข็งที่มีสภาพเป็นรูปผลึกของสารประกอบ ผลิตจากการนำแม่ปุ๋ยชนิดต่างๆ มาผสม กันเพื่อให้ได้สูตรที่ต้องการเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำได้ง่ายนะครับผม ผมเชื่อว่าน่าจะมีพี่น้องหลายท่านนะครับอาจจะมีข้อสงสัยอยู่นะครับ โดยเฉพาะคำว่าผลึกของสารประกอบนี่มันคืออะไรกันแน่นะครับผม คำว่าผลึกหรือว่าเรียกเต็มๆว่าการตกผลึกนี่นะครับ เป็นการทำให้สารบริสุทธิ์นะครับ ก็คือทำให้สารผสมนะครับ ที่ผสมกันหลายๆอย่างนะครับ แยกตัวออกมานะครับ ในสภาวะที่เป็นของแข็งนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอาจจะเทียบได้เลยว่าปุ๋ยเกล็ดอาจจะเป็นปุ๋ยที่มีความบริสุทธิ์นะครับ ผมไม่มีสารตัวอื่นมาเจือปนนะครับ ผมอันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่น้องเห็นภาพแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ได้เตรียมน้ำมันพืชมานะครับ ในบีเกอร์หนึ่งบีเกอร์นะครับ หลังจากนั้นผมจะเติมเกลือนะครับ โซเดียมคลอไรด์นะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็จะทำการละลายนะครับด้วยการคนนะครับพี่น้อง ปรากฏว่านะครับ เกลือละลายได้น้อยมากเลยนะครับ ในน้ำมันพืช เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอาจจะ พูดได้ว่า เกลือไม่สามารถที่จะละลายในน้ำมันพืชได้นะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะเติมน้ำกลั่นลงไปนะครับ ในน้ำพืชที่มีเกลือผสมอยู่นะครับ พี่น้อง หลังจากนั้นก็จะทำการ คนนะครับ เพื่อละลาย เกลือนะครับ ถ้าพี่น้องดูที่ด้านล่างนะครับ เกลือจะละลายในน้ำนะครับ พี่น้องจะอยู่ในส่วนของน้ำนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการคนนะครับ เพื่อละลายเกลือนะครับ พี่น้องก็จะเห็นนะครับว่า เกลือตัวนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะละลายในไขมันหรือว่าน้ำมันพืชได้นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะละลายในน้ำกลั่นได้นะครับ หลังจากที่ผมคนเสร็จนะครับเดี๋ยวผมก็จะตั้งทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้เขาแยกส่วนกันอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อให้พี่น้องเห็น ภาพนะครับ หลังจากที่ตั้งทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้สารก็ได้แยกตัวกันอย่างชัดเจนแล้วครับ ก็คือตอนนี้ครับส่วนของเกลือนะครับจะละลายอยู่ในน้ำกลั่นนะครับ แต่ว่าจะไม่ละลายอยู่ใน น้ำมันพืชนะครับ วิธีการนี้นะครับก็จะเป็นการวิธีการแยกสารให้บริสุทธิ์นะครับ ด้วยอาศัยคุณสมบัติในการละลายของสารนะครับ บางทีนะครับอาจจะมีตัวทำละลายหลายตัวกว่านี้ครับ อาจจะมีแอลกอฮอล์มานะครับ ก็คือถ้าสารตัวไหนสามารถที่จะละลายในตัวไหนได้นะครับ เขาก็จะไปไปอยู่ในส่วนนั้นนะครับ ผมตัวนี้ก็คือเกลือละลายในน้ำกลั่นได้ก็จะอยู่ในส่วนน้ำกลั่นนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะนำส่วนที่เป็นน้ำกลั่นนะครับ ไปทำการระเหยตัวทำละลายออกนะครับ ก็เหมือนการทำ ต้มเกลือนะครับ ที่ภูมิปัญญาชาวบ้านทั่วไปก็จะทำกันนะก็คือก็จะนำส่วนที่เป็นน้ำเกลือนะครับ ไป ระเหย น้ำกลั่นออกนะครับ ผม ด้วยวิธีการต้มหรือว่าวิธีการตากแดดเหมือนทำนาเกลือก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ เกลือนะครับที่รูปของผลึกนะครับ ผม ออกมานะครับ ผม เมื่อ ระเหยตัวทำละลายหรือว่าน้ำกลั่นนะครับไปเสร็จแล้วนะครับ ผม ก็จะได้เป็นเกลืออย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นรูปผลึกของสารประกอบโซเดียมคลอไรด์นะครับ ผม ซึ่งมีความบริสุทธิ์นะครับไม่มีสารตัวอื่นเจือปนนะครับ ผม ตัวนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่ผมอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับ ผมก็ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ ขออภัยไว้ในที่นี้นะครับ ผมเมื่อชมคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ